สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับการรีวิว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skin ซูก้า วอลเลอร์พาร์ซีซั่นใหม่มาดู ว่ามันจะสวยงามอลังการขนาดไหน เพิ่มก่อนขอเพิ่ม up level ก่อน อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skill หนึ่งฟุบ โอ้โห ฟุบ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 โอ้โห skill หนึ่งฟุบฟุบโอ้โหเฮ้ย เอฟเฟกต์โอเคอยู่นะโอ้โหเอฟเฟกต์มันแบบวิบวับวิบวับเลยอ่ะ เฮ้ยฟุบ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  เฮ้ย skill สอง skill สอง skill สอง วับโอ้โหใช้ได้นะ โอ้โหอันโอ้โหอันเฮ้ย ulti เป็นอันนั้นเลยเว้ย โอ้โห ulti เป็นแบบน้ำกระโดด มึงดูบิ๊ก ตี ulti เป็นแบบน้ำกระโดด
ส่งอะไรมาไม่อ่านเลยเนาะ
อ่านดิ ulti โอ้โห skill หนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ วับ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 โอ้โห skin แบบวินวิบวับ ผู้ใช้ได้ทุกคน แบบ วิบวับวิบวับเลย มา เราไปดูที่ skin ต่อไปกันทุกคน คือซินซิเทีย
<laughs>
ไหนซินซิเทียอยู่ไหนดูก่อนหาก่อนมา
เนี่ยมันผูกมัดมันผูกโดนผูกมัดกับบัญชีเธอเลยนะ
น่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ประมวลดูหน้าแมวมันหลับดิ
พอดีกำลังรีวิวอยู่เพิ่งมึง
หน้าแมว
ส่งมาแล้ว
ไปซินซิเทีย
ส่งหัวใจให้มันก่อน
นี่ซินซิเทียอยู่นี่ สวมใส่ skin ใหม่
<laughs> ไม่ต้องรอทวงเลยส่งเขาบอกไม่ต้องรอทวงเลย
มาทุกคน ลองมาดูกัน ว่า skin ใหม่ซินซิเทียเป็นยังไง up เวลก่อน
เรียนจบแล้ว
up เวลก่อนมาเดี๋ยว cooldown ออกมาก่อนฟับ skin ใหม่ซินซิเทียเป็นไง ฟับโอ้โห skin แบบว่า อลังการด้วยก็ฟับอือหือ
<laughs>
ลองดูที่ ulti สาม
เลือดของ
โอ้โห
จงเป็นของฉันซะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห ฮะ อืม skill สอง
ชาติดี
skill หนึ่ง โอ้ใช้ได้นะวิวับดูทุกคน อืม ค่อนข้างโอเคเลย วับไปโหมันแบบว่าใส่น้ำปุ๊บฟุบฟุบ วิบวับแบบว่าผิวไหวนั้นใส่น้ำ skill หนึ่ง skill สอง skill สอง skill หนึ่งปุ๊บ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  อืม skill สอง โอ้โหใช้ได้เลย
อะไรที่เป็นของฉัน
skill สาม ulti
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
อื ม ไม่ถือว่าใช้ได้นะพี่โป้ อะไร มาทุกคน ปุ๊บโอ้โหใช้ได้เออ skill หนึ่ง skill หนึ่งโหเป็นแบบว่าพี่ไหวในสายน้ำทุกคน มา skill สองโอ้จะประมาณนี้ ฟุบ ฟุบโอ้โห skill สองก็เป็นประมาณนี้ทุกคน
เลือดของคุณ จงเป็นของฉัน
skill สาม skill สาม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
skill สามโอ้โห ปุ๊บไป ปุ๊บ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
อืมถือว่าสวยงามนะทุกคน
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะทุกคน ไปแล้วพบกันกับคลิปถัดไป รีวิวครบแล้วสามตัวไปดูได้นะทุกคนสองคลิปบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย